Brunswick A2 แต่ผมห้ามโดนพิน สวัสดีครับ วันนี้กฎของเราก็คือ เอาเพื่อน ห้ามโดนพินนะครับ โอ้ไม่โดนพินเย้
บางทีพวกนั้นอาจเข้าใจ ไม่นะ ไม่มีอะไรช่วยได้จะเป็น
นี่ เป็นไงไม่เดิน อุ๊ย 3 2 1เอาเดินหนึ่งพินน่ะ แต่ไม่เป็นไรยังไม่แย่นะ โอ้ ก็ไม่ได้แย่นะ เอาเพื่อนทำไมไม่รอระบบทำงานให้เสร็จเลย <laughs> เอาเพื่อน เอาโอเค โบ เอา เอา
ฉันขอโทษด้วยวันนี้นะ
โอ้บริษัทใหม่แล้ว โอ้มีบอลอยู่ ถ้าถามว่า คะแนนผมเป็นไง มีโดน8พินไม่มี ไม่มี1 1 5 6 3เอาพี่หนู หลบหน่อยจะโยน โว้ โยน ถ้าถามว่าทำไมไม่เหมือน กับตอนที่ผมถ่าย เคยถ่ายเลยอะครับ เพราะว่า มันอัปเดตใหม่นี่ครับ I use this boot. เอาทำไมเพื่อนไม่รอเลยอ่ะ ขอพิมพ์แชทหน่อยนะ เอาสแปร์เฉย เอาก็บอกให้รอไง เดี๋ยวระบบจะเสียรู้ไหม โย นาตู้ ไม่เด้อ เอาจะเอามีบอลโปรดมาด้วย ขอมีบอลโปรดก่อนนะคะแล้วค่อยมาโบต่อ เอาลงชื่อก่อนแล้วค่อยโบ เอาบอลจากข้างนั้นมาดีกว่า ลูกบอลรีเทิร์นช้าจัง
รู้เลยว่าต้องใช้
ลงชื่อก่อน เอา กัง เอาละเบิบเอ้ย พี่นูบพี่นูบบอล เอากันชนลงดีกว่า จะได้มีโอกาสที่ จะไม่โดนพินเยอะ โอเค เป็นไงบ้าง โอ้ พี่นูบเลนของฉัน ลูกบอลไม่เป็นไรเอาบอลลูกนี้ไปก็ได้ ก้อง อ้าว พี่นูบโดนกว่าเหรอ ว้าว เอาพี่นูบออกจากเกมไปแล้ว โอ้ นี่พี่บอล ขอโยนนายหน่อยนะ โอเค นี่ครับคะแนนของผม